ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นกันแล้วนะคะ นึกอยากกินแกงหน่อไม้ใส่กบใส่ผักแขยงหอมๆ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาทำแกงหน่อไม้กันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมาก อร่อยแน่นอน ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาตำพริก หอมแดง กระชาย โขลกให้พอหยาบนะคะ ละเอียดประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ นำไปคั่วในหม้อให้หอมอีกสักหน่อย เราก็จะใส่กบที่เราเตรียมไว้ วันนี้ได้กบมาตัวใหญ่ชิ้นเป้งมากเลยค่ะทุกคน เราจะคั่วกบกับเครื่องแกงให้สุกพอประมาณนึงนะคะ ใส่น้ำลงไปจะได้ไม่มีกลิ่นคาว และตัวช่วยที่จะเพิ่มความแซ่บนัวของเราในวันนี้ก็คือผงแกงใบยะนางตราวาสนานั่นเองค่ะ ซองนี้ซองเดียวเนี่ยเขามีส่วนผสมทั้งใบยะนาง ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ข้าวเบือ และเกลือ ทำได้ง่ายหลายเมนู เพียงเติมน้ำ 500 มิลลิลิตร กับผงใบยะนางตราวาสนา 1 ซองเท่านั้นเอง แล้วเราก็จะมาใส่หน่อไม้ที่เราต้มเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วปรุงรสง่ายๆเลย ใส่แค่น้ำปลาร้าและก็ผงนัว คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนิด รอน้ำเดือดเติมพริกลูกโดดลงไปนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผักแขยงค่ะ ผักแขยงนี่สำคัญมากต้องใส่นะคะ หอมเป็นเอกลักษณ์สุดๆ รอจนผักสุกก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำซุปข้นๆแบบนี้หอมๆแบบนี้กับกบชิ้นโตๆ พลาดไม่ได้เลยค่ะ อยากให้ทุกคนไปลองทำทานกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้ผงแกงใบยะนางตราวาสนานะคะ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ทำได้หลายเมนู มาเพิ่มความกลมกล่อมให้เมนูของทุกคนกันนะคะ